ฉันก็ตำมาใหม่เลยจ้ะกลิ่น Violet Cute แกะพร้อมกันเลยนะชูทัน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 นี่เลย หืมนี่ยังไม่ได้เปิดนะ หรือว่ากินกระดาษเหรอ หอมไปปะเริ่มนะ หอม หอมมาก หาตัวช่วยก่อน
ดอกแบบไม่ใช่ดอกกุหลาบอะ
เนี่ยมันจะให้ความแบบหอมโป่ง
ไม่เลี่ยนตัวแรกอะจะหวานกว่า
ตัวนี้หวานกว่า ตัวนี้หวาน หวานน้อย อันนี้หวานกว่า อันนี้หวานน้อย เป็นพวกดอกไม้ตระกูลสีม่วงอ่า
อันนี้คิดเองใช่ไหม
คิดเองค่ะ เป็นน้ำหอมแบรนด์ไทยแบรนด์แรกที่ใช้ ปกติอะฟ้าใช้แต่พวก counter brand อะไรต่างๆแต่เราก็รู้สึกว่าติดทนนานมากๆ
อืม
แบบ แค่ฉีดทิ้งไว้เสื้อผ้าแบบใส่ตะกร้าแล้วมันก็ยังมีกลิ่นหอมอยู่นะ
แต่หมายความว่าเอากลับมาใช้ใหม่
อ่าไม่ได้แล้วเนาะ
ก็ใช่
<laughs> เอาเสื้อผ้าก่อนสิ
กาแหละ หลาย ๆ คลิปที่เห็นก็ใส่เสื้อผ้าวนไปวนมานะคะ มันหอมจริง หอมมาก ๆ
กูเหมือนอยู่บนสวรรค์แล้ว
อยู่บนสวรรค์แล้ว
เดินชมนกชมหมาเลย